คลิปนี้นะคะมีเพื่อนสอบถามนกมาว่า หน่อเล็กๆนะคะที่ยังด่างไม่ชัดเจนแบบนี้ เวลาโตขึ้นไปแล้วเขาจะสามารถด่างได้ไหม วันนี้นะคะนกก็จะมาให้คำตอบจากประสบการณ์ของนกค่ะ ถ้าเป็นหน่อที่เกิดจากภูเขียวนะคะ โอกาสด่างของเขาเนี่ยจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้ามีหน่อที่เกิดมาจากภูเขียวนกก็จะไม่เก็บไว้ เมื่อเก็บไว้นะคะ จะทำให้แย่งอาหารของหน่อที่เกิดจากภูด่างนั่นเอง จะทำให้หน่อที่ด่างเนี่ยโตช้า ส่วนหน่อที่เกิดจากภูด่างนะคะ แน่นอนว่าเมื่อโตขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสที่ด่างเนี่ยมากกว่า แต่ด่างของเขาเนี่ยจะได้ลายสวยๆ ได้แพทเทิร์นสวยๆไหมเนี่ย อันนั้นเราจะต้องไปลุ้นตอนที่เขาโตค่ะ ส่วนคำถามที่ว่าหน่อที่ด่างที่เขาเกิดมาจากต้นแม่แบบนี้เนี่ย เขาจะได้ด่างแบบนี้ไหม ไม่เสมอไปนะคะ คำตอบก็คือความด่างของเขาเนี่ยจะมีความคล้ายภูที่เขาเกิดหน่อนั่นเอง อย่างต้นแม่ต้นนี้นะคะ ลายด่างมาไม่ครบ แต่ว่าต้นลูกที่เกิดจากหน่อของเขาเนี่ย เราก็จะมีโอกาสได้ ด่างมาเต็มภูทุกภูนะคะ คือมีโอกาสเป็นไปได้ แต่ทั้งนี้ก็ต้องอาศัยระยะเวลาสักหน่อยค่ะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้คือหน่อที่เกิดจากภูที่ด่างนะคะ จะเห็นได้ว่าความด่างเนี่ยเริ่มมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ชัดเจนว่าจะมาทุกภูหรือเปล่านะคะ แต่เรามั่นใจได้ว่าเกิดความด่างแล้วค่ะ ส่วนหน่อขนาดไหนนะคะ ที่จะเป็นหน่อที่เหมาะสมนำไปชำก็คือหน่อที่มีขนาดตั้งแต่หนึ่งเซนครึ่งขึ้นไปนะคะ จะทำให้รากมาง่ายนั่นเองนะคะ ยิ่งหน่อใหญ่นะคะ ก็จะทำให้การชำของเราง่ายขึ้น รากมาง่ายขึ้นนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น หน่อที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ ก็ได้สักประมาณ สามถึงสี่ หน่อแล้วนะคะ ที่อยู่ในขนาดที่สามารถเด็ดไปชำแล้วก็ขยายพันธุ์ได้นะคะ หน่อเหล่านี้นะคะ ตอนเล็กๆอย่างนี้นะคะ เขาก็อาจจะยังไม่ออกความด่างมาก แต่เมื่อโตขึ้นเราชำนะคะ แล้วทำให้ขนาดเขาโตขึ้นเนี่ย ความด่างก็จะเริ่มมาให้เราเห็นได้ชัดเจนนะคะ อย่างเช่น สามถึงสี่ ต้นนี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นตอนที่นกชำเนี่ยด่างยังมาไม่เยอะนะคะ ยังไม่ชัดเจน แต่ชำไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย ต้นเริ่มที่จะโตนะคะ ความด่างก็เริ่มมาแล้วค่ะ ทุกต้นที่เพื่อนเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นต้นที่เด็ดมาจากภูที่ด่างนะคะ ทุกภูเลยนะคะ อันนี้ก็คือได้ต้นที่มีความด่างเนี่ยทุกต้นนะคะ แต่ว่าจะมากหรือน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวต้นไม้เองนะคะ จะเห็นได้ว่าหน่อนี้นะคะ ด่างมาทุกภูแล้ว ในขณะที่อีกสองหน่อนะคะ ด่างเพิ่งมาแค่ภูเดียวนะคะ เห็นไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยการด่างเนี่ยเราไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ แต่ถ้าเราเลือกหน่อที่เกิดจากภูด่างเนี่ยรับรองว่าเราจะได้ต้นไม้ที่เกิดด่างแน่นอนค่ะ ความด่างนะคะ เราก็ไม่สามารถคาดเดาหรือว่าบอกได้ว่าเขาจะด่างแบบไหนนะคะ เราก็ต้องเลี้ยงให้เขาโตไปอีกสักปีถึงสองปีค่ะ ถึงจะได้เห็นความด่างที่ชัดเจนนะคะ ว่าด่างสม่ำเสมอ หรือว่าด่างแค่ภูสองภูเท่านั้น อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ต้นแม่ของเขาเนี่ยไม่ได้มีความด่างทุกภู แต่เมื่อรุ่นลูกนะคะ สามารถที่จะเกิดด่างทุกภูได้เหมือนกันนะคะ เทคนิคก็คืออย่างที่นกบอกไป เราเลือกไว้หน่อที่อยู่ตรงภูด่างมาชำนะคะ เราก็จะได้หน่อที่ด่างแบบนี้นะคะ พอร์ตนี้นกชำไว้สามเดือนนะคะ รากเดินดีไหมอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยคือ รากแน่นแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่ชอบยิมโนด่างค่ะ เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนก ได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ